สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์จะ
ดีครับเจ๊แดง
อาจารย์จะปล่อยอันนั้นมื้อใดปล่อยปล่อยเลขใหญ่มื้อใดคะ
มื้อนี้ล่ะครับ
มื้อนี้เฮ็ดไว้แล้วบ่ปล่อยแล้วบ่อาจารย์
นี่ ยังบ่ได้ยังบ่ได้ปล่อยอยู่
เฮ็ดไว้แล้วแม่นบ่
ยังอยู่ <laughs> เดี๋ยวกำลังสิเฮ็ด
พอดีล่ะพอดีให้เจ๊แดงนำแหน่ในคลิปนี้เอาเว้าเรื่องตะกรุดอาจารย์ อัน
ครับ
เว้าเรื่องตะกรุดอาจารย์เนาะ เอฟ ซี ก็อยากได้ถามเจ๊แดงมาอยู่อืมทำไงจะได้เจ๊แดงบ่รู้เรื่องกับอาจารย์เด้อก็เลยว่าจั่งซี้ต้องไปไล่อาจารย์ต้องไปไล่อาจารย์แล้วก็ไอ้เข้ากลุ่มอาจารย์หรือเข้าไลน์เพิ่นหรือไปช่องเพิ่นเจ๊แดงว่า
ครับ อ๋อ ครับ คนถามหลายบ่ครับเจ๊แดง
อืม ก็เห็นเพิ่งถามมานี่ล่ะเจ๊แดงก็เลยถามอาจารย์
อื
ค่ะ
ม
หรือสิให้ทางเจ๊แดงปล่อยให้อาจารย์อีกทีหนึ่งก็ได้เนาะผู้ใดอยากได้แม่นบ่
ครับ ครับ
ทักเจ๊แดงมาก็ได้เพื่อ เอฟ ซี เจ๊แดงเข้าบ่ถึงอาจารย์มันจะได้ง่ายๆกันเนาะเพราะว่าเพราะว่าเขาเจ้าเคยสั่งของกับเจ๊แดงนะพวกครีมพวกสบู่ยาสายตาแคลเซียมนะเขาเจ้าเคยสั่งมีไลน์มีที่อยู่กันอยู่แล้วจะได้ง่ายเนาะค่ะเนาะใครอยากสั่งตะกรุดอาจารย์ต้อยสรรพคุณน่ะอิหยังอาจารย์
ครับ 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 มัน มันเสริมดวงเสริมบารมีของ ของครูบาอาจารย์
อ๋อ
เสริมดวงเสริมบารมีจั่งซี้นะ
ค่ะ
เขาเอิ้นตะบอง ตะบองว่า
อ๋อตะบองบ่ตะบองเนาะ
แม่น
ตะบองน้อยบ่ค่ะอาจารย์เห็นบ่ใน
ครับ ตะบองน้อย ตะบองน้อย
เห็นอยู่ในกลุ่มประมาณจักเซนนะสองข้อมือบ่
ประมาณนั้นล่ะครับ
ประมาณสองข้อมืออยู่แม่นบ่ค่ะอาจารย์
ประมาณสองข้อมือ
สองนิ้วบ่ถึงบ่เนาะประมาณนี้
ครับ ประมาณสองข้อมือนี่ล่ะ
แล้วก็เล็กๆบ่ค่ะอาจารย์
อันเล็กเล็ก
เนาะเห็นอยู่ในกลุ่มรูปภาพ
คนสั่งมาหลายอยู่ แต่ว่า
บ่
ก็ทยอยส่งให้ ทยอยส่งให้
อืมของเจ๊แดงนี่ส่งทุกมื้อค่ะว่าแต่มีของตะกรุดอันอันจั่งหลวงปู่ศิลาเนาะเบี้ยแก้หรือว่าเหรียญหลวงปู่ศิลาน่ะก็ส่งสั่งแล้วก็ส่งส่งเลยเพราะว่าเรามีแอดมินทำงานรับส่งตลอดเดี๋ยวอาจารย์ผ่านผ่านเจ๊แดงก็ได้เนาะค่ะผู้ใดอยากได้เนาะ
ครับ ครับ
เอฟ ซี อยากได้
ครับ
อืมได้ได้
เอฟ ซี ก็
ค่ะ
ไผอยากได้ก็บอกเจ๊แดงก็ได้ เดี๋ยว
ค่ะ
ส่งไป
ค่ะ ผ่านเจ๊แดงก็ได้ เอาเว้าเรื่องเลขเฮาละบัดนี้ค่ะ
ครับ
อาจารย์
อา
สี่คู่ตุดสี่คู่มหัศจรรย์เนาะ
สี่คู่มหัศจรรย์
เจ๊แดงอัดไว้ก่อน เดี๋ยวปล่อยที่หลังอาจารย์ก็ได้ ได้มีโอกาสนานๆคุยนานๆจึงได้คุยกัน
ครับ
โอ้ย
<laughs>
สี่คู่คู่อาจารย์ต้อยเนาะ เอฟ ซี ก็ถามหากันหลายแทบทุกคลิปรออาจารย์ต้อยรออาจารย์ต้อยมันว่า
ครับ
งวดวันที่หนึ่งเดือนสอง แล้วก็หกแปด เอาเลขล่างอาจารย์มั่นใจตัวใดคะ
โอ้ มักสี่หนึ่งนั่นแหล้ว
อ๋อมักสี่หนึ่ง
มักสี่หนึ่งเลย <laughs>
ฝันบ่ค่ะอาจารย์งวดนี้
โอ้ ฝัน
ฮะ ฝันวางใด
ฝันว่าได้ ได้พระ ได้เงิน ได้ทอง ได้พระ
ฝันว่าได้พระ
ฝันว่าเข้าไปในวัด บัดนี้ก็ไปกราบอาจารย์ ใน ในความฝันจำบ่ได้ว่าอาจารย์ใดดอก แต่เพิ่นก็เอามือแตะหัว บัดนี้
อืม
ผมใส่ชุดขาวเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ผมก็เลยไป เอ่อ ทำความสะอาดพระ เขาก็ให้พระมา มีแต่องค์งามงามเต็มเลยงวดนี้ถูกหวย
อืม พระ
งวดนี้ถูกแล้วล่ะ แม่น แล้วก็ไป ไปเช็ดไปถูนะ ทำความสะอาด บัดนี้ก็
พระ
เขาให้พระมา เขาให้พระมาบัดนี้ ในความฝันแบบนี้นี่ ต้องถูกหวย
พระให้พระพุทธรูปบ่ค่ะอาจารย์
ให้พระพุทธรูปองค์น้อยน้อยมา
อืมถือว่าฝันดีเนาะ ฝันว่านิมิตดี
ฝันดีถือว่าฝันดี แต่เขาตีแนวใดดอก มันคือหลายกำกวมแท้ยังว่า
ฝันเห็นพระคนก็สิตีใส่เก้าใส่แปดพุ่นแหล้วเนาะ <laughs>
ครับ
แต่ว่า
<laughs>
แต่ว่าของเฮามีบ่ ข้างบนเนาะข้างล่างมีหนึ่งมีสี่ มีห้ามีแปดเนาะอาจารย์
ครับ
ที่ที่ตัวเดียวนะมักตัวใดคะอาจารย์ ตัวเดียว
มักสี่หนึ่ง
บ่ตัวเดียวนั่นนะถ้าตัวเอาตัวเดียวนะ สิให้หนึ่งหรือว่าสิให้สี่
ถ้าตัวเดียว โอ้ย ผมว่าหนึ่งนั่นแหล้ว
อืมมักคือกันกับเจ๊แดงอยู่งวดนี้
ครับ
มักตัวเดียวกัน
มักว่าหนึ่งถ้าตัวเดียวนะ
ค่ะ
มันจะจักสิหนึ่งหยัง แต่ว่าเลยจับสี่ใส่ มานำกันดีนะ
มันสิมานำกันบ่ค่ะอาจารย์
มา
อืมสิเกาะคู่บ่คือเก่าบ่
ก ก ก
เจ๊แดงถ้าถ้าเกาะนี่เจ๊แดง ข้างบนมันมาห้าหรือมาล่างก็ได้ค่ะอาจารย์คิดว่าห้าหนึ่งดิเดี๋ยวนี้
ตัวเก่านี่นะ
คิดว่าตกเก่าเด้ออาจารย์
อ๋อ ก็มันก็เป็นไปได้เดะ
นะ
เพราะว่าประวัติศาสตร์มันเคยออกหลังวันครูห้าหนึ่ง วันครูเทื่อใดผมซื้อห้าหนึ่งหนึ่งห้าเทื่อนั้นเดะ
อ๋อ อ๋อ
ที่ว่าได้หลายหลายนะ
ซื้อติดไว้ ซื้อติดไว้ค่ะอาจารย์เจ๊แดงว่ามักหาเพราะว่าเลขมาหาใส่หาหนึ่งหนึ่งหานี่ล่ะบ่บนกับล่างต้องติดบนติดติดล่างล่ะคิดว่า
ครับ ครับ อ๋อ ครับ แม่นอยู่
หนึ่งสี่ห้าแปดเนาะเกาะคู่ก็ง่ายๆถ้าบ่เกาะคู่ก็หาตัวมาใส่หนึ่งเนาะค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
คิดว่าเนาะข้างบน
ข้างบนก็ได้ ข้าง ข้างบนก็มีแล้วเดะเจ๊แดง
ตัวใดค่ะอาจารย์
เตรียมจดเด้อ
ค่ะอยู่ข้างบนตัวใด
หกห้าหนึ่งสอง
หกอยู่ข้างบนวะค่ะอาจารย์
หกอยู่ข้างบน
ข้างบนซ้ายล่ะ
หกห้าหนึ่งสอง
ซ้ายซ้ายอยู่ตัวใดค่ะอาจารย์ซ้ายมือ
หกห้า
หกห้าอยู่ข้างซ้ายบ่ฮะ
ครับครับ
แล้วก็
หนึ่งสอง
สองอยู่ตรงใดค่ะอาจารย์ข้างล่างหรือข้างขวา
เอ่อ ข้างล่าง ข้างล่าง
ข้างล่าง
ล่างขวา
ล่างสองอยู่ข้างล่างนะคะเนาะ
ครับ
หนึ่งอยู่ข้างขวา
ครับ
โอ้ยหนึ่งหาหนึ่งหาละอาจารย์หนึ่งหาหาหนึ่งละบนล่าง
อืม มาตรงกันเลยเนาะ
ค่ะ
<laughs>
นี่สิเป็นหาหกหาสองว่ามักเด้
ครับ
เอาเอาเอาซี่คู่มหัศจรรย์ดีกว่าค่ะอาจารย์จังได้ก็ต้องถือกงวดนี้เอาตัวใด
ครับ จั่งใดต้องถูกกันเนาะ
ค่ะ
มัน มันตรงกันบนล่างเลยเดะนี่
ค่ะ
เจ๊แดง
ต้องตรงอยู่แล้ว
ครับ
อ่ะอาจารย์จับคู่ตัวใด
จับคู่
หกหนึ่งห้าหนึ่งหกห้าหกสอง
ครับ
ตัวเต็มมันก็มีหนึ่งสองกับห้าสองเนาะค่ะอาจารย์
ครับ เอาหก เอาหกกับห้าตั้งไว้ข้างบนเนาะ เอาหนึ่งกับสองไว้ข้างล่างก็จับใส่กันเลย
อ๋อเอาท่านผู้ชม
จับใส่กันเลย
ตัวอาจารย์จับไว้นี่สี่ตัวหกหนึ่งห้าหนึ่งหกห้าหกสอง
ครับ
นะคะก็ท่านผู้ชมเพิ่นก็สิจับเอาเบิดซุโตนแล้วเนาะบ่พลาดดอกได้คือได้ถูกคือถูกแต่ว่าหกห้าหกสองคือบ่ซื้อคือบ่มักล่ะฮะเอ้อหกห้ามันสิปีนเป็นเก้าบ่อาจารย์ฮะ
ครับ บ่ปิ้นบ่ปิ้น แต่ว่าให้เน้น
ฮะ
เน้นหกหนึ่งเด้อ
เน้นหกหนึ่ง
เน้นหกหนึ่งทั้งบน
เอ้า บ่ปิ่นติอาจารย์
บ่ปิ้นบ่ปิ้นงวดนี้บ่มีเป็นเก้าดอกบ่ปิ้น
ป๊าดอาจารย์เจ๊แดงคือใส่เก้าหนักแท้
บ่น่าปิ้นเพราะว่าคุยกับเขาอยู่ว่า <coughs> มันสิกลับหัวบ่เขาว่าบ่เพิ่นว่า
อืม
<laughs> วันไหนเขาสิกลับหัวเขาจะบอกเดะ
บ่
ครับเขาสิบอก
อ๋อ
จั่งใดก็มีหก
ค่ะ
ข้างบนนะ ข้างบนข้างบนก็มีหกอยู่แต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่จับที่มักอีหลีนี่คือหกหนึ่ง
หกหนึ่งบ่ค่ะอาจารย์
แม่นหกหนึ่ง หนึ่งหก
ใส่หกหนึ่งแล้วเนาะ เอา
ครับ
อาจารย์มั่นใจว่าหกหนึ่ง เอา
แม่นแม่น
รอบหน้ากะ ก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆสุขภาพดีแข็งแรงขึ้นแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
มั่นใจเลย ครับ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  ครับแข็งแรงแล้วครับ
แข็งแรงขึ้นข้าวกินข้าวได้นอนหลับ
นอนหลับกินข้าวได้มีความสุขดี
ดีขึ้นแล้ว ค่ะ เอฟ ซี ก็เป็นห่วงถามข่าวตลอด
ครับ
อาจารย์เงียบหายไปเลยสบายดีหรือเปล่า
ครับขอบคุณครับ
เอฟ ซี ว่าเนาะ
ครับ
ค่ะ โอเคอาจารย์ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
แต่ว่าเรื่องเรื่องตะกรุดนะสั่งกับเจ๊แดงก็ได้เนาะสั่งกับอาจารย์ก็ได้เนาะ อ๋อตะบอง
ครับครับ
ตะบองเนาะค่ะ เป็นพุทธคุณ
ตะบองหยังก็สั่งกับเจ๊แดงหรือว่าสั่งกับผมก็ได้
ค่ะค่ะ
หรือเจ๊แดงก็ได้ครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับครับครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมอาจารย์ก็การันตีก็พูดแล้วเนาะค่ะว่าตัวใดมักตัวใด หกหนึ่งตัวเก้าค่ะ โอ้ยหาหนึ่งตัวเก้าค่ะ เลขตัวเก้าสิมาอีกบ่เนาะ ข้างบนก็จับคู่เจ๊แดงจับให้เองเนาะ ทำว่าเลขมาหนึ่งกับแปดหนึ่งหาหนึ่งหนึ่งหาหนึ่งสี่เนาะค่ะเนาะ นะจับประกบกัน ตรงกันกับข้างบนบังเอิญตรงเนาะค่ะ ข้างบนติหนัก หกหาบ่ โอ้ยเจ๊แดงก็ มันก็เป็นไปได้เด้ค่ะเลขข้างบนมาหาเนาะ มาบนได้ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเนี่ยเป็นตัวเด่นเลยล่ะ แล้วก็หนึ่งหก หกอยู่ข้างบนไม่พลิกเป็นเก้าเพิ่นว่า ไป สิได้จัดตัวใหม่ตัวนี้เอาเสียผู้เพิ่นเพิ่นเคยถืกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเคยถือกันใดก็ต้องตามถือก็ได้บ่ถือก็ ถูก บ่ถูกก็บ่เป็นหยัง <laughs> เลขเพิ่นเคยถูก ก็ต้องเชื่อใจเพิ่นมั่นใจในตัวเพิ่นครูบาอาจารย์เนาะ อาจารย์ได้เคยเข้าก็ นำไปเลยค่ะ ถ้าถือก็เอาบ่ถือก็บ่เอาตัวเนาะ เสียหลายซื้อไปหลายเสียหลายค่ะ เอาแนมแนมเบิ่งอาจารย์ได้ตรงกันตู่กับเฮามักล่ะก็จัดเนาะ ขอขอให้ท่านผู้ชมโชคดีค่ะใครอยากได้ตะบองอาจารย์ต้อยก็สั่งกับเจ๊แดงได้เด้อค่ะเด้อ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด แอดมินเฮารับสาย เอ้าราคาเหรอ ราคาสามเก้าเก้าค่ะ สามเก้าเก้านะคะ เอาเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รวยๆเฮงๆกันทุกผู้ทุกคนค่ะ